นี่ก็จะฉลองวาเลนไทน์ที่6ปีที่6
อู้
เขาก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละที่เข้าใจเรา <laughs> นอกวงการค่ะ ถ้ามันสถานการณ์มันยังไม่ชัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหน้าแตกเอง ถ้าเราแบบเขาก็เป็นแบบ ทุกโรให้เราได้ค่ะหมายถึงว่าแบบก็มีความเป็นเพื่อน แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แบบปรึกษา ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใจดีใจดีกับลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นไงเมื่อกี้พี่แจ็คถามวาเลนไทน์นี้เหงาไหมฮะ
วันเสาร์นี้ไปไหนก่อนอันดับแรก
ไปทริปต่างจังหวัดเออ
โอ้ย ไปกับใครอะคะ ถามแบบดารา90เลยไปกับใคร เริ่มถามไว้ค่อยถาม
นี่ก็ 90
ก็ไปก็มีคนพาไปแต่ว่าลูกไปด้วย
แสดงว่าไม่เหงาแล้วอันนี้ถามแบบชาวบ้านเลยอยากรู้
ไม่จริงๆไม่เหงามานานแล้วแต่ว่า ไม่ใช่ไม่มีใครถาม
ไม่ได้เจอ
ไม่
แต่ว่าอ่ะแฟนใหม่เหรอคะอ่ะถามตรง
แบบ ก็ แฟนใหม่ค่ะแฟนใหม่ ทำไม
ๆเขาเป็นใครอะคะ
เขาก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละที่เข้าใจเรา แล้วเราเข้าใจเขา
เป็นคนในวงการหรือนอกวงการนะคะ
นอกวงการค่ะ
อันนี้คือสักพักแล้วไหมคะที่แบบ คบหาดูใจ
ก็นานแหละปีนี่ก็จะฉลองวาเลนไทน์ที่6ปีที่6
อู้
แต่ว่า
เอาตายตอนวันเด็กปีที่แล้วยังไม่เห็นพูดเลยว่ามีแฟน
ก็เราไม่ได้บอก ก็ไม่ได้บอกไงก็คือแบบหมายถึงว่าก็รู้สึกว่า
วันเด็กครั้งที่แล้วที่ไปออกงานกับลูกยังไม่มียังไอ้ที่อยู่เลย
ก็คือเหมือนกับเรารู้สึกว่าแบบถ้ามันสถานการณ์มันยังไม่ชัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ไม่อยากรู้
เออ
เราก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหน้าแตกเองถ้าเราแบบ
ไม่งั้น ไม่งั้นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าความชัวร์ของสำหรับเราสำหรับคนคนนี้
ก็มันก็นานแล้วนะมันก็เหมือนกับว่า มันก็ on on off off กันมาแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ สุดท้ายแล้วก็คือมีความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้เราก็มั่นใจนะว่าแบบ
อืม
feel ไหนคะแบบเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือครอบครัว หรือคู่ชีวิต
หุยเขาก็เป็นแบบ ทุกโรให้เราได้ค่ะหมายถึงว่าแบบก็มีความเป็นเพื่อนแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แบบปรึกษา ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสำหรับแต่อะไรที่ตอบโจทย์เขาตอบโจทย์เราเพราะว่าด้วยความที่เรามีทั้งลูกมีทั้งนู่นมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเขามีความแบบมีความเข้าใจ สูงมากแล้วเขาแบบเป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนแบบเหมือนอารมณ์เย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
กับลูกเรา
แต่ว่า
ก็ใจดีใจดีกับลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากันได้ดี
วันนี้จะได้ปีนี้จะได้เห็นภาพแล้ว
ไม่มี
ทำไมเอาแต่ไม่ลงรูปหรือว่า
<laughs> ไม่ก็เกรงใจเขาด้วยเหมือนเขาเป็นแบบเหมือน introvert อะไรอย่างเงี้ยนะคะเกรงใจเขา
อ่ะแต่ว่าวันนี้ให้สัมภาษณ์ก็
แต่ เขารู้ใช่ไหมว่า
วันนี้จะเจอนักข่าว
เราเออ นักข่าวต้องจับจ้องเขารู้ใช่ไหมเขาเตรียมรับตรงนี้ไงบ้างถ้าเขา introvert
คือเรารู้แหละว่าเขาน่าจะไม่ชอบ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่เขาโอเคใช่ไหมกับสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ต้องเปิดเผยหรือว่าไม่ต้องให้ใครเห็นว่า
เขาโอเคแต่เราอ่ะบางทีอาจจะแบบงงๆนิดนึงว่าแบบเหมือนบางทีเราเคยคบคนที่แบบเปิดเนาะ
อ่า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 
แต่อันนี้ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้คือใช่หรือเปล่านะ <laughs> อะไรเงี้ยนึกออกปะแบบ
อะไรอะไรอ่ะ เมื่อกี้อย่างที่เราบอกว่า off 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 on on มันคือยังไงสำหรับเรา
ก็มันก็มีช่วงที่แบบเหมือนกับ เบรกไปเบรกความสัมพันธ์ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบกลับมาคุยกันใหม่แบบอะไรเงี้ยหลายรอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื
อะไร
ม
อืม
ที่ทำให้พี่ต่ายมั่นใจว่าอุ้ยครั้งนี้แหละมันต้อง
ชัวร์แล้ว
ชัวร์แน่ๆที่เขาทำให้เรา
ก็รู้สึกว่ามันก็มีความแบบ พัฒนาในหลายๆด้านอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
เขาแบบดูแลเราดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืมเพราะปกติเราจะน้อยครั้งที่ได้ยินคำว่าแฟนจากปากต่าย
ใช่โอ้
อันนี้ต่ายพูดเองเลยนะแฟน
ใช่ไหม เออแฟน
อ้าวย้อนเทปเหรอ
ถามนำปะวะ
ไม่เผลอไม่เผลอเราก็ลงไอจีแต่ว่าแค่แบบว่าไม่ได้ลงแบบว่าเป็นใครอะไรอย่างงี้ลงแบบแค่แบบ
เอาล่ะ
search
ชาวเน็ตเป็นไอจีตายแล้วนะ
ลง detail ไว้เหรอลง detail ลงเหมือนดิลงเป็น
อย่างเงี้ย
detail ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนกับอ่ะเราไปฉลองวาเลนไทน์เราก็ลงว่าเรามาฉลองวาเลนไทน์อะไรเงี้ยแต่เราลงเราคนเดียวไง
เออ อ๋อ
อะไรแบบนั้นอะ
อ๋อแต่เขาถ่ายรูปให้เราอย่างนี้เหรอ
เราคงไม่ไปทานข้าวคนเดียววาเลนไทน์ใช่ปะ
เออแสดงว่าที่ผ่านมา6 ปีนะที่มีเขาอยู่เราไม่เคยเหงาเลย
มันถ้าช่วง off ก็เหงาดิพี่ใช่ปะ
อืม off สั้นๆ on ยาวๆอย่างนี้เหรอ
ก็มีก็มีไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวแบบ
อ๋อค่ะ
ไม่อยากกระทบกระเทือนจิตใจ
อ๋อค่ะแต่ว่าก็คือเราก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ แบบว่ามีความสุขดี
ใช่ มีความสุขก็แบบรู้สึกว่าแบบ เออมันความรักที่ดีมันต้องประมาณนี้แหละ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรยังคาดหวัง moment ขอแต่งงานอะไรอย่างนี้อยู่อีกไหม
ก็จริงๆเขาเคยขอแล้ว
อ่า
ที่เคยออกข่าวไปตอนนั้นแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนก็รู้สึกว่าเป็นความผิดเราด้วยที่นะตอนนั้นเราก็แบบ
อืมอืมอืม
ไม่ท้อ
ยังนะกลายเป็นแบบจะยังทำไมตอนนั้นอะ
จริงเหรอถามย้อนเวลากลับไปเหรอ
จะยังทำไม
เพราะว่าตอนนี้เขาไม่
แบบ ตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนดูดูกันเรื่องกันแบบว่าเหมือนกับว่าก็ยังแบบศึกษากันไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าแบบ ไม่รีบเนาะแต่ว่าทุกวันนี้มันดีอยู่แล้ว
อืม เออ
เออมันดีอยู่แล้วเหมือนกับว่าเขาดูแลเราดีมากกว่าแบบ
อืม
คู่แต่งงานอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบ
แล้วถ้าเขาขอเรา
อุ้ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิถ้าพูดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ่ะไม่งั้นพี่ถาม
เขากดดันเดี๋ยวเขาแบบว่ากดดัน
ถ้าเขาขอเสียงในหัวเราจะตอบว่าอะไร
โอ้แต่งค่ะ
ก็แค่เนี้ยแล้วลูกเราพี่พิมพ์ว่าไง
แต่เขาไม่ขอไง
ไม่แล้วพี่พิมพ์ว่าไงเขาเข้ากับลูกเราได้กันยังไง
พี่พิมก็ชอบค่ะแบบว่าแบบเหมือนใจดีอะไรเงี้ยน่ารัก
อืมเขา spoil เรามาก spoil เรา spoil ลูกเรามากกว่ากัน
ทั้งคู่
โอ้โห
spoil ทั้งคู่
เรียกได้ว่าชนะใจเลย
ใช่เขาใจดีอะตามใจ
อืม
ตามใจแบบมีขอบเขตแต่แบบตามใจซะส่วนใหญ่
ถามที่อายุห่างกันไหมหรือว่า
แบบ5 ปีค่ะ
เขามากกว่าเรา
อันนี้ขออนุญาตถามแบบแฟนมันจะมีก่อนหน้านี้ว่าเออเป็น LGBTQ หรืออะไรเนี่ย Friend อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจะได้เคลียร์แบบแทนชาวเน็ตพอข่าวไปก็จะไม่ต้องมาแบบถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข่าวเป็น
อ๋อ
อ่าใช่
LGBT ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่
อ่าใช่
เหมือนก่อนหน้านู้นก็เคยมีครั้งหนึ่งแล้วที่มีเพื่อนต่ายที่เป็น
อ๋อไม่ไม่ไม่เราก็มีเพื่อน
แต่ว่าทีนี้ อืม
ที่เป็น LGBT ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
แต่ว่าแฟนเป็น
อืม
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
อืมแล้วมันไม่ใช่อยู่ดีวันไทยนี่คุกเข่าขอแต่งงานเราจะพูดอะไรไว้ก่อนไหมพี่ข่าวเธอไม่ทัน
ทำไม่ทัน
ไม่เราว่าเขาไม่รีบ <laughs> เราว่าเขาไม่รีบ
เออแต่โอเคใช่ไหม open ถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นอนาคตทั้งอนาคตทั้งเรื่องคุกเข่าขอแต่งงานหรือจะต้องมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่คือทุกวันนี้เรารู้สึกว่าแบบ มันดีมากๆแล้วอ่ะก็เลยแบบไม่ได้แบบ คือไม่ได้แบบโหต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เพราะเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วที่แบบรู้สึกว่า
อ่า อืม
การแต่งงานอาจจะแบบไม่ใช่คำตอบเสมอไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ก็เป็นคนชอบ moment แบบหวานๆโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื มอันนี้บอกเขาหรือบอกพี่ จะได้เต็มถูก เออ
แต่ก็สดใสขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวเขาหาว่ากดดัน อย่า
ไม่เขาจะได้รู้ไงว่าอ๋อเรายังโอเคอยู่ไหมเพราะเขาจะได้กล้าไงว่าอ้าวถ้าขอครั้งนี้
ใช่ก็ คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าเขาแบบหน่อยว่าแบบข่าว
ยังเก่งๆมาว่าเออยังไม่รู้ว่าเราความพร้อมแค่ไหน
เออ
วันนี้เราพร้อมในเสียงในหัว100%
แบบกลัวแบบเหมือนกับเหมือนคราวที่แล้วถ้าแบบเขา เหมือนไปปฏิเสธใช่ไหมเหมือนโดนคนโดนปฏิเสธมันจะ
เออใช่ใช่เขาก็ยังมีความปมในใจแต่ถ้าวันนี้เราพูดไปในเสียงในหัว
ไม่มีไม่ต้องมีปมอะไรทั้งนั้น
เอ้า
เออมันเลิศมันเลิศมันเลิศเออแต่ว่าขออนุญาตยกมืออีกแล้วค่ะ
อืม
ไม่ได้ทำคืน
ทุกครั้งมันจะวนเวียนไปเรื่องแบบ
อดีตสามี
เข้าใจ
เออเราแบบ
อย่างพอเขามีเรื่องความรักใหม่เขารู้สึกว่า
ใช่มันก็วนเวียนตลอด
ต้องโยงมาถึงต่ายตรงนี้ต่ายรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าทำไมทีเราไม่ไปโยงเขาบ้างอะทำไมเราต้องโดนโยงอยู่คนเดียว
นี่ไงเดี๋ยวโยงแล้วเนี่ยเออ เรารู้สึกไงบ้างกับการที่แบบเขามีความรัก มีเรื่องข่าวความรักเขาต้องโยงมากับ
หรือว่ามีอะไรตลอด
มาถึงเรา
เราตลอดเวลา
ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราแต่แค่แบบว่าเหมือนเราก็เป็นห่วงในสถานะว่าเขาจะต้องมาใกล้ชิดลูกเรา
อ๋อ
อะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
อืมเราเป็นห่วงลูกเรายังไงบ้างว่าจะสมมติว่าจะต้องมีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของทั้งพ่อและแม่อย่างเงี้ยลูกเราจะปรับตัวได้ไหมตรงนี้เราคุยกับลูกยังไง
เราก็แบบคุยกับเขาทุกเรื่องแบบ open มากๆเลยค่ะเหมือนกับว่าเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่แบบเราสามารถแชร์ความรู้สึกแชร์อะไรทุกอย่างกับเขาได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออลูกก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่แบบเข้าใจ
อืมอ่ะ
เราด้วยว่ามันสถานการณ์มันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้ววิถีชีวิตธรรมชาติของคนที่จะต้องดำเนิน move on ไปข้างหน้ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าเขาเข้าใจว่าถ้าพ่อกับแม่จะมี เพื่อนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาโอเค
ใช่เขาเข้าใจขอให้พูดเขาแค่แบบขอให้พูดกับเขาตรงๆเลยอะแบบไม่ต้องแบบ
อืม
หลอกว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรแบบไม่ต้อง
เออแสดงว่าอย่างที่เรายังไม่เปิดเพราะว่าเราถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ไม่อยากให้มาเจอลูกเรา
อืม ใช่ก็คือน่ะตอนนั้นก็รู้สึกว่าที่ on on off off ก็จะแบบเจอลูกไม่ค่อยได้เจอลูกอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
ก็ให้ชัวร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสิ่งนี้มันเป็นปัญหาสำหรับได้คุยกับอดีตสามีเราไหมว่าเออถ้ามันไม่แน่ใจไม่อยากแนะนำให้ลูกรู้จัก
ไม่เราไปแนะนำอะไรเขาได้ล่ะ <laughs> เราไปแนะน
ก็คือ คนละ part กันไปเลยอืม
ำใช่แบบว่าใช่ใช่
เออ
แต่ใน part การดูแลน้องก็คือก็ทำหน้าที่ของใครของมัน
ดูแลลูกกัน
ใช่ก็คือช่วยช่วยกันดูเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้คือยังแผนที่น้องจะไปเรียนต่างประเทศนี่ยังจะไปอยู่ไหมหรือว่ายัง
ก็ให้เราก็คือให้ไปทดลองประมาณ5 เดือน
อ่ะ
คือเหมือนกับว่ายังไม่ได้จะให้ไปเรียนต่อนะตอนนี้ค่ะแต่ว่าเหมือนมีการคุยกับลูกว่าเออแบบ
อืมอืม
อยากไปใช่ไหมหรือแบบอะไรคือแบบเราก็ไม่อยากไปห้ามเขาจริงๆอะรู้สึกว่าเด็กไป
อืมอืม
แต่พอแบบเขามาขออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะขอลองไปสั้นๆเราก็โอเคแบบโอเคอนุญาตให้ไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะรออยากให้รอโตกว่านี้
อ่ะเทคคอสั้นๆนะ อยากให้เขาดูแลตัวเองได้
เงี้ยค่ะ อยากให้มีฟอร์มตัวแบบเหมือนกับว่าดูเหมือนมีความคิดในการแบบ ตัดสินใจอะไรได้มากกว่านี้ด้วยอะค่ะ
อืม
ดูแลตัวเองได้
ใช่เหมือนกับว่า แล้วด้วยวัยขนาดเนี้ยมันเป็นวัยที่ใกล้ชิดพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้า
อ่า
วัยนี้จะต้องใกล้ชิดพ่อแม่แต่ต้องห่างไปเนี่ยก็กลัวว่าจะแบบทำให้ห่างห่างกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าวัยที่เขาแบบโต พอประมาณแล้วที่เขาเหมือนจะไปติดเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของเขาแล้วว่าเขาจะตัดสินใจว่าเอออยากไปผจญภัย โลกกว้างอะไรก็โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนว่าถ้าน้องไปเรียนได้ไม่ได้ไปด้วย
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมค่ะเดี๋ยวไปเยี่ยมมีเขาจะมีเบรกนิดนึง10
อ๋อ
วันเนี่ยก็คือจะพา เขาไปเที่ยวเลยค่ะ
ส่วนข่าวทางฝั่งนู้นกระหึ่มกระหึ่มเราติดตามบ้างไหมคะหรือว่าก็
ก็เห็นเขามันไม่เห็นไม่ได้เนอะ <laughs> เห็น
เรียน
ก็ เออแบบ
โอ้ยยินดีอยู่แล้วยินดีกับเขา
แต่เราก็ไม่ต้องไปถามเขาเนอะว่าแบบเป็นใครอะไรเงี้ย
เป็นใคร
อ๋อเราก็ถามลูกว่าเป็นใครหรอ
ไม่แต่นี่
แล้วเขาจริงเหรอ
แล้วแต่
จริงเหรอจริงเหรอ
แล้วต่ายรู้ไหมว่าเป็นใคร
เอาเราก็
ไม่แต่
เอาก็เราก็คุยกับลูกทุกเรื่องไงลูกก็รู้พร้อมลูกก็รู้พร้อมเราอ่ะลูกก็ดูข่าว
อ่ะ ไอ้สมมติอ่ะดูข่าวนี้รู้สึกไง กับข่าวล่าสุด
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกว่าเออเออเออก็ดีอะไรเงี้ยเหมือนก็รู้ว่านิสัยเขาเป็นไงก็มีก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
เออแต่ก็ถามถามลูกลูกก็แบบยังไม่รู้ เหมือนกัน
ยังไม่ได้รับการ confirm จากลูก
ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> ลูกก็รู้พร้อมข่าว
เออ
เป็นคนติดตามข่าวทั่วไป
ลูก ใช่
แต่ว่าถ้าเขาจะเป็นข่าวดีเราก็ยินดีด้วย
ยินดีด้วยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วต่ายทำอะไรบ้างคะตอนนี้ทำมาหากินอะไรบ้างขายของก็ได้ค่ะ
ก็ เออก็มีแบบอาจจะแบบ ทำอะไรกุบกิบไปแบบมีแบบขายอาจจะขายเสื้อผ้านิดหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราเคยทำธุรกิจเสื้อผ้ามาแล้วเหมือนกับว่าผ้ามันเหลืออะไรเงี้ย
เอาเหรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออควรจะแบบ เอามาขายให้หมดอะไรประมาณอย่างนี้แต่ว่าธุรกิจหลักๆจริงๆตอนนี้เปิดเป็นแบบโรงเรียนสอนแบบนวดนวดอะค่ะที่เป็นแบบเหมือนเขาสามารถมาเรียนแล้วก็ออกใบประกาศให้เขา
ตรงวิภาค่ะ
ใช่ค่ะออกใบประกาศให้ไปแบบ
อ๋อ แถว
สมัครงานได้ใบ certi
เป็นใบออกใบ certificate ให้
ใช่
อ๋อ
เขา
ใช่
เป็นโรงเรียนสอนนวดแผนโบราณเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไว้สำหรับเดินทางไปทำงานต่างประเทศอ่
ใช่ใช่สำหรั
อ๋อชื่อโรงเรียน
า
บ
อะไรคะเผื่อไปสมัคร พูดไปเลยพูดไปเลยชื่อลอยๆอ่ะ
คือจริงๆโรงเรียนอ่ะมันเป็นชื่อในใบอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อที่มัน catchy อ่ะยังไม่ได้ตั้งชื่อที่มันแบบเรียกง่ายๆอะไร
อ๋อ
อ้าวแล้วคนรู้จักยังไงคะนั่น
เงี้ย ก็เหมือนกับกำลังอยู่ในขั้นตอนการแบบทำกราฟิกอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
กระบวนการก่อน
กระบวนการอยู่
อืม
ยังไม่ได้แบบเปิดอย่างเป็นทางการแต่ว่าแบบ ก็เหมือนกับมีเหมือนกับว่า มีกำลังอินเขาเรียกว่าอะไรแบบ recruit ครูอะไรประมาณนี้อยู่ในขั้นตอน
ก็คือเหมือน connect ส่งไปว่าจะเป็นสาขาอะไรอย่างนี้ต้องถ้าต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาก็คือเหมือนกับว่าของเราก็เป็นสาขามาเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะขึ้น
อ่า ทำไมเราเลือกถึงมองธุรกิจนี้ยังไงมันเติบโตยังไง
แผนโบราณ
ก็เหมือนกับก็จริงๆก็เป็นคนชอบนวดด้วยแล้วก็เหมือนแบบก่อนหน้านี้เราก็เปิดร้านนวดหน้า
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็รู้สึกว่าแบบ เออช่วงนี้แบบเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยคนก็หนีไปทำงานต่างประเทศกันเยอะ
อ๋อตรงนี้
ประมาณนี้ก็เลยแบบ รู้สึกว่าจุดนี้น่าจะเป็นแบบช่องว่างให้เราแบบทำธุรกิจได้เงี้ยแล้วเราก็ชอบอะไรที่มันแบบ
ตอบโจทย์
ไม่ต้อง marketing หนักๆอ่ะ
อ่ะ
คือเราอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออ เออ ถ้าคนสนใจ
อ่ะ
เรียนยังไงมันต้องติดต่อยังไง
ก็เข้ามาใน IG DM มาได้ค่ะ
แต่DM จีบไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้ว
วาเลนไทน์ไม่ว่างแล้วค่ะ
ไม่ได้นานแล้ว
อ้าว
ไม่ได้นานแล้ว
ย้ำจังเลย อ้าววาเลนไทน์เนี้ยเดินป่าลงคู่รูปจบๆจะได้มีภาพ
ปั๊บเลย
เออ
ประกอบ
เออ
ว่า
อ่ะจริงๆไงวาเลนไทน์
จะได้มีภาพ
อ๋อไม่ลงไม่ลงดิไม่ลงไม่ลง
ไง ทำไมอ่ะได้จบๆไปไงจะรู้สึกแบบว่า
เนี่ย
เราก็เกรงใจเขาไงไม่ลง
เปิดวาร์มแน่นอนรู้ไหมใครโสดสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเปิดวาร์มแล้ว
เออ
ไม่มีว้าเพราะไม่เล่นโซเชียล
เขามี 4G ใช่ไหมเนี่ยมึงพี่เริ่มกังวลแล้วเนี่ยเออ แต่เจอพี่พิมพ์ให้พี่พิมพ์เปิดให้ดู
อ่ะแต่ว่าวงการบันเทิงก็ยังรับอยู่ใช่ไหมคะแบบงาน
เออ
รับค่ะรับค่ะแต่คนคิดว่าไม่ค่อยรับแล้ว
เออบอกเขาหน่อยค่ะรับ
เออเออหลายคนรู้สึกว่า
เล่นละครหน่อยเออแล้วยังสวยอยู่เลย
ละครสั้นอะไรก็ว่ากันไป
จ้าง จ้างได้นะคะ
ซีรีส์เหรอซีรีส์อยู่ลงยูริเป็นแม่เลย
เพิ่ง เพิ่งไปเล่นมายูริแต่ว่าแบบเหมือนเป็นฝั่งผู้ชายนะเป็นพระเอก
เอาเหรอ เล่นเป็นเคสเหรอเป็นเคส
เป็นพระเอกค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอได้ดูตอนไหนคะอันนี้
มันออนไปแล้วค่ะของเชน
อ๋อ
ของช่องเชน
อ๋อเรื่องนั้นแล้วมีอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ก็รับงานเนาะ รับงาน
เหรอค่ะก็แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็เยอะเราก็แก่แล้วไงเราก็ต้องถอยไง เออ แบบไปเล่นทีก็คือแบบหน้าผากเลิกแบบเหี่ยวหมดแล้ว
ไม่เลยค่ะ
เออ
ไม่แต่จริงๆเราเล่นบทแรงลายๆได้มาแรงๆที่แบบว่า
ลายลึกลายลึก
ต้องลายเลือกต้องลายเลือกลายตะโกนไม่ไหว
ลบภาพการปั่นจักรยานที่เรื่องเชนเรา
ใช่จะมีภาคสองไหมคะ
โอ้โห
ซีซั่น7ภาค2ตรงนั้น
ปีนี้ก็ครบ20 ปีปีนี้
เล่นตอนเท่าไหร่19
19
นี่ครบ20
39ก็บอกแล้วว่าใกล้ใกล้แล้ว